บิดาแห่งพลศึกษาสมัยใหม่ แผนใหม่ไทย ศาสตราจารย์นายแพทย์บุญสมมาติน ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดสูง ร่างกายจะขับออกทางปอด หน้าที่ของเยื่อบุผิว รับความรู้สึก ระหว่างกีฬายิมนาสติก ว่ายน้ำ กอล์ฟ มวย กีฬาใดใช้เครื่องแต่งกายในการแข่งขันน้อยที่สุด ตอบ ยิมนาสติก เมื่อร่างกายพลังงานหมด ร่างกายจะดึงไขมันมาใช้ ลู่วิ่งมาตรฐานมีทั้งหมด แปด ช่อง ลอนเทนนิส คือกีฬาเทนนิส เหตุผลที่ต้องยกเท้าสูงของนักกีฬาเวลาขาพลิก